ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ อันนี้ก็หลังจากก็ซอกเก็ตใส่แล้ววันนี้สิได้ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะบ่เฮายังมกเฮาต้องหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น สบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เฮามาติดตามและก็รับชมเด้อ สบายดีสูงแรงๆหรือว่าสมเยอะค่ำๆนะทุกคน สองค่ำๆมื้อนี้ก็ก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเด้อว่าค่อยสิเฮ็ดกินไปเลยมื้อนี้ ปลาทุกคนเอ้ยนี่ปลาใหญ่แห้งทุกคนเอ้ยนี่ ปลาปะปันเป็นอาม่าแต่พายเขาอันแม่ลามอยู่บ้านบึงพุ่นเนาะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะทุกคน จักสิเฮ็ดแนวเลอเนาะ มันใหญ่โพดนี่ ใหญ่แห้งแห้งปลานี่ ปลาจิญาตัวหนึงแล้วก็ปลาเข็งตัวหนึง อันนี้นะปลากินแลบนี่นะ เฮ้ยทุกคน อาหารแลงมื้อนี้ก็เนาะปลาเลยทุกคนเอ้ย ปลาใหญ่ใหญ่ปลานี่ก็ ปลากินแลบ สิเฮ็ดอันเมนูหนึ่งนะทุกคนมื้อนะ หมกหมกยาแล้วเราก็สินึ่งเสื้อโหดเนาะ นี่แนวเสื้อเขาก็มีอันหัวสิไข่กับใบผักเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวก็มาเบิ่งนำเดียวเนาะ เขาจะเป็นแนวเลอ เนี่ยทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่เนาะอันนี้ก็หลังจากก็ซอกเก็ตใส่แล้ววันนี้สิได้ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะบ่เฮายังมกเฮาต้องหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เฮ้ทุกคนปลาก็เนาะได้หลายขนาด หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วแล้วเนาะ วันนี้ก็สิได้มาอัน ทับหัวสิไข่ซื่อ วันนี้ก็สิได้เสิร์ฟเกลือเป็นโลเนาะ เด้เสิร์ฟเป็นโลเนาะ อันนี้จะเป็นเกลือนะทุกคน นี่ทุกคนวันนี้เฮากับสิมาขลุ่นเนาะคือมันเฮาเนื้อเฮาหนัง นี่ซ้ำน้อยสุดแล้ว เพ่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เอ็นค่อยเอ็นคั้นเนาะคือมันเฮาเนื้อเฮาหนังกินนี่นะ ค่อยเซอร์กับอันเบอร์พักหัวสิไข่ ถ้ามีอันผักกะหล่ำกับอันเซอร์กับผักกะหล่ำนำเนาะจักโหนึงแบบนี้นะ มันจะได้เอ็นโนกับเก้านี่ก็มันก็โนอยู่ทุกคนเอ้ย นี่ปลาเฮาก็หลายเติบเนาะ วันนี้ก็นอนหลังจากเฮาอันคั้นเฮาเนื้อนะเฮาก็จะปะไว้นี่ก่อนเนาะคือมันเฮาเนื้อเฮาหนังกว่านี้อีก ปะไว้แล้วเฮาไปเอ็น คู่ทางเบอร์ตองก่อนเนาะเบอร์ตองเฮานี่เฮานึ่งแล้วแล้วเฮาจะมาซี แล้วก็กะเอาพอดีกับหมกปลาพอดีเฮาจะซื้อตอนปลานะทุกคนนี่ทางเบอร์ตองก็เนาะเอามาแตหน้าพวก หน้าทุกคนตั้งใบตองกัน ของง่ายยากหน้า สิได้ล้างน้ำ นี่ทุกคนหลังจากล้างแล้วก็สิได้ซีกเนาะ ซีกใบที่ใหญ่ๆนะเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ทุกคนเลย แล้วแล้วทุกคนไปใบตองกันเลย เสร็จแล้วแล้วเนาะ จะได้เอาปลามกนะ เสิร์ฟมกไว้เด้ทุกคนวันนี้ก็สิมกเนาะนะเอาไม้งัดแล้วโบ เอาใบใหญ่นี่ห้องลุมเนาะใบน้อยนี่เว้นทึ่ง ใส่ซองเบอร์ ป้าตุกตอนใหญ่ขนาด กี่มืดอยู่บ่เด้ไปตรงน้อยน้อย เด้ทุกคน เตทุกคนตอนนี้ก็นอปลาค่อยกะมกแล้วแล้ววันนี้จะได้เอาไปเซอร์โหดนะโหดเฮาอยู่พุ่นเนาะ ได้เจ็ดมกทุกคนเอ้ยได้เจ็ดห่อ ในกะย่างๆประมาณห่อนึงเนาะเพราะว่าใบตองค่อยมดก่อนค่อยเอาใบตองมาสองก้านมีพ่อสามทุกคนเลย ก็มันมืดแน่ค่อยก็เลยละไปหั่นอันนะเอาเจ็ดมกนี่ก็พอเนาะ นี่จะได้เอาเซอร์โหดนะ นี่เอาเสื้อโหดนะทุกคนเอามกใหญ่ๆนี่เว้นลุมนี่มันบิชู มีมกใหญ่มกน้อยใบตองใหญ่กับไอ้มกใหญ่เนาะใบตองน้อยกับไอ้มกน้อย โอ้ เต็มโหดก็มีจักทุกคนเด้อ นี่ทุกคน นี่เราจะได้เอาปลาหม้อปิดไว้เนาะ สีได้ค้างคือทางต่อไปก็จะได้ลูกคักกันเลยทุกคนเลย เดี๋ยวทุกคนทางอันปลาเขาก็นอนได้เสื้อโหดค้างขึ้นแล้วได้นี่ เอิ้นมกมันคอยเอิ้นนะ เอาเสื้อเบอร์ตองเอิ้นว่ามกเนาะแต่ไม่ได้มกเสื้อเท้าแล้วไม่ได้มกตะกอไฟเนาะทุกคน เอามกเสื้อมกเสื้อมกแล้วแล้วเขาก็ไปเสื้อโหดแล้วก็นึ่งแบบนี้นะ นี่ตัวนี้ก็ค้างขึ้นแล้วแล้ว เดี๋ยวทุกคนหลังจากก็ค้างอันเถิงเติบแล้วก็รอบวันนี้มันก็อายขึ้นเลยทุกคนเลย ไข่มันก่อน อืมถูก บตองมันยังเขียวอยู่นะเพราะมันตองมันอันช้ำๆพุ่นมันจังชุกนะทุกคนเลย ปิดไว้อีกก่อน หอมเนาะหอมของชิไข่ เดี๋ยวทุกคนระวังทาอันนึ่งปลาซุปคอยกับสีหอมพิษทาเนาะ หอมพิษตำแจ่วกับนึ่งปลา เดี๋ยวทุกคน ทำเมื่อกี้เขากระจี้แล้วแล้วมันนี้จะได้ตำนะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางอันหม้อก่อน ทางหม้อนึ่งก่อนทางโหดเฮาโหดนึ่งปลากะ อ่าสุกแล้วทุกคนเห็นบ่มือโตมันก็จะเป็นสีเนาะ มันนี้ก็สิได้ปรุงลงนะ หอมหอม ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวทุกคน มีแต่มกใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ ก็เอามาสี่เนาะ ย่างอยู่โหดผู้อี อยู่โหดพี่ย่างสามห่อเนาะทุกคน แต่มกใหญ่ใหญ่ทุกคนเลยนี่มกแห้งติ๊กใหญ่ พระบางทางในมาก่อนเนาะ อ่าทุกคนเอ้ย หอมขนาดนี่ สุกแล้วเอาปลากันเนาะ เด้ทุกคนตอนนี้ก็เนาะอาหารแลงก็พร้อมแล้วได้ข้าวแลงมันนี้ก็เนาะ มีเอ็นหมกปลา นี่อันนี้ก็แจ่วจ้ำเนาะอันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้เหลือกินมื้อเว้นนี่ ยังเหลือเท่านี้แหละแกงหน่อไม้ค่ะ นี่นี่จะเป็นแตงกวานะทุกคน มาเด้อมากินข้าวแลงน้ำเดียวทุกคน แซ่บแซ่บกินข้าวแลงวันนี้ก็เนาะกินข้าวกับปลา ทุกคน กินข้าวแลงวันนี้กับสี่คนเนาะ แม่ ต่อย คอยแล้วก็บ่แม่นแซ่บบ่แม่น กินแล้วนึ่งปลานะ เอาชีสมันเด้อกลางๆเด้อ มันไปเจอเด้อ กลมก็เลยเสียงมาข้างตา ตักเอาเลยยาย
แบบนี้ก็คงยาก อืมจะให้เฮ็ดว่า
ฮะทิ้งทำให้ อ่ะบ่สีมันหามพี่อ่ะ กลางในสีมันในคนดี เบิ่งเดิมอันนั้นดำไม่เด้อ นะมันมีอันสั้นๆก็มี อืมตอนปลาจ้ะ แซ่บนุ่มๆนุ่มๆหอมๆหอมกว่าที่ไข่ เอาต่อย เอากินหูบ้าน มีมา
นี่นับเลย
เอากินหู
นี่แข็ง
นี่นะทุกคนตอนนี้ก็เนอกข้อยก็กินข้าวแลงอิ่มเบิดสุขุสุขคนเลยทุกคนเอ้ยกินข้าวแลงมื้อนี้กินกับนึ่งปลาแล้วก็อันแตงกับหน่อไม้เลยกินมื้อเว้นนี้เนาะวันนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยคลิปต่อๆไป ไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวใหม่ ขอขอบใจหลายๆเด้อ